สวัสดีค่ะพี่อี้นะคะวันนี้จะมาตอบคำถามของน้องคนนี้นะคะ อยากจะบอกก่อนเลยว่าสาขาที่หางานง่ายที่สุดนะคะ ความจริงแล้วสำหรับนักเรียนต่างชาตินะคะ พี่อยากจะบอกเลยว่าก่อนอื่นนะคะ เราเนี่ยจะต้องเก่งภาษาจีนค่ะ ถ้าภาษาจีนเราไม่แข็งก็คือถ้าเราไปเรียนต่อจีนแล้ว ภาษาจีนเราไม่แข็งนะคะ เราจะหางานในประเทศจีนยากมากๆเลยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ พี่จะมาบอกก่อนเลยว่าตอนนี้เนี่ยนักเรียนจีนเองนะคะ ถ้าเขาจบมาแล้วนะคะอยากจะหางานได้นะคะ เขาเรียนสาขาอะไรจะมีสิทธิ์ได้งานมากที่สุดค่ะ สาขานะคะความจริงจะคล้ายๆกับประเทศไทยมากเลยนะพี่อยากจะบอกก่อนก็คือว่าสาขาด้านเศรษฐศาสตร์นะคะ สาขาด้านการแพทย์นะคะ ซึ่งสาขาด้านการแพทย์นะคะ ส่วนใหญ่แล้วถ้าสมมติว่าเราอยากจะได้ทำงานต่อนะคะ จะต้องจบปโท อย่างน้อยเขาต้องจบปโท แล้วก็ส่วนใหญ่นะคะ นักศึกษาต่างชาติจะจบปเอกค่ะ ถ้าอยากจะได้งานด้านการแพทย์ในประเทศจีนนะคะ สาขาที่3นะคะจะเป็นสาขาด้านระบบอัตโนมัตินะคะ หรือว่า automation engineering นะคะ แล้วก็อันดับที่3นะคะก็จะเป็นสาขาอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับวิศวกรรมค่ะ อันดับที่4นะคะจะเป็นด้าน computer science นะคะ วิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะจะเป็นสาขาด้าน big data ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะสาขาพวกนี้นะคะก็จะเป็นสาขาที่ฮิตมากๆในประเทศจีนนะคะ ก็คือว่านักเรียนจีนเองเนี่ยจบมาก็คือหางานง่ายนะคะ แต่ว่านักเรียนต่างชาติค่ะพี่อยากจะบอกก่อนเลยนะว่าความจริงแล้วจุดแข็งของเราก็คือว่าเราสามารถพูดได้หลายภาษานะคะ แต่ถ้าเราไม่สามารถพูดภาษาจีนได้เนี่ยเราก็จะหางานในประเทศจีนได้ค่อนข้างยากค่ะ เพราะฉะนั้นไปเรียนต่อจีนนะคะ อย่าลืมนอกจากที่จะเรียนด้านวิชาการแล้วเนี่ยหาแฟนผู้ชายแล้วเนี่ยหรือว่าหาแฟนคนจีนแล้วเนี่ยก็ต้องฝึกภาษาจีนมาเยอะๆนะคะ เพื่อที่จะให้เราสามารถหางานในประเทศจีนได้ในอนาคตค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ follow แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย